สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวธนพรทองหลอมนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง Structure Talk นะคะ โดยที่สถาปัตยกรรมแรกนะคะ ที่เราหยิบยกมาพูดเนี่ย ก็คือโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ ทุกคนก็จะรู้จักโตเกียวทาวเวอร์ดีใช่ไหมคะ โตเกียวทาวเวอร์เนี่ยอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยสถาปนิกผู้ออกแบบเนี่ยก็คือคุณทาจูไนโตะนะคะ โดยที่โตเกียวทาวเวอร์เนี่ยเริ่มใช้งานครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พศ 2501 นะคะ โครงสร้างเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบช่องตาข่ายเล็กๆนะคะ โดยใช้เหล็กกล้าเนี่ยนะคะ เป็นวัสดุหลักนะคะ ซึ่งจะเป็นฐานนะคะที่ยึดกับตัวเสาอากาศค่ะ ต่อมาการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นหอคอยจุดชมวิวโตเกียวนะคะ ที่ดีที่สุดในเมืองเลยค่ะ มีร้านค้าคาเฟ่แล้วก็พวกร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะคะ ขายอยู่บนนั้นด้วยค่ะ โดยที่ตรงกลางนะคะก็จะเป็นลิฟต์นะคะ ที่สามารถขึ้นไปบนชั้นบนได้ด้วย แล้วก็ในอดีตนะคะ มันเคยเป็นหอคอยส่งสัญญาณนะคะ พวกการสื่อสารแบบว่าค่ายทีวีต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะใช้กัน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะมันเก่าแล้วก็ถูกยกเลิกมาหลายปีแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ถูกเปลี่ยนนะคะ แบบว่าสร้างหอคอยส่งสัญญาณใหม่นะคะ ก็คือโตเกียวสกายทรีที่เรารู้จักกันนี่เองค่ะ ต่อมานะคะสถาปัตยกรรมที่ 2 นะคะ ที่เราหยิบยกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Golden Gate Bridge ค่ะ ซึ่ง Golden Gate Bridge นะคะ ก็จะคือที่ตั้งเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะแคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกานะคะ โดยสถาปนิกผู้สร้างนะคะ ก็คือคุณเออร์วิงมอร์โรค่ะ โดยเริ่มใช้งานครั้งแรกนะคะ ในสมัยของประธานาธิบดีแฟรงค์ดีรูสเวลต์นะคะ เมื่อปีคศ 1933 นะคะ เสร็จสมบูรณ์ในปีคศ 1937 ค่ะ โดยตอนกลางของสะพานนะคะ จะยาวถึง 1,280 เมตรนะคะ กว้างอยู่ที่ 27 เมตรค่ะ สูงกว่าระดับน้ำ 67 เมตร แล้วก็จะมีทางรถยนต์นะคะ ทั้งหมด 6 ทาง รถบรรทุก 3 ทาง รถไฟอีก 2 ทางค่ะ โดยสะพานนะคะจะใช้งบประมาณทั้งหมดในการก่อสร้างนะคะราวๆ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ โครงสร้างที่ใช้ในการก่อสร้างสะพานนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กอัดแรง โดยที่การใช้งานในปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นสะพานโกลเด้นเกตนะคะ ปกติที่ใช้ข้ามไปมา ก็จะมีลักษณะเป็นสีส้มๆ แดงๆนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโกนะคะ ที่ไม่ว่าแบบใครๆมานะคะ ก็ต่างพากันมาถ่ายรูปณบริเวณนี้นะคะ สามารถเลือกที่จะนั่งรถยนต์นะคะ หรือว่ารถบัสเพื่อข้ามสะพานได้นะคะ ปั่นจักรยานเดินชมวิวอะไรก็สามารถทำได้หมดได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ สถาปัตยกรรมที่ 3 นะคะ ก็คือ Forth Bridge ค่ะ โดยที่ Forth Bridge นะคะจะตั้งอยู่ที่เอดินบะระประเทศสกอตแลนด์ค่ะ โดยที่สถาปนิกนะคะที่ออกแบบก่อสร้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 คนค่ะ ก็คือคุณเซอร์จอห์นฟอลเลอร์นะคะ แล้วก็คุณเซอร์เบนจามินเบเกอร์ค่ะ เริ่มต้นใช้งานนะคะ เริ่มก่อสร้างสะพานเนี่ยในปีคศ 1882 ค่ะ แล้วก็เปิดใช้งานนะคะเมื่อวันที่ 4 มีนาคมในปีคศ 1890 โดยโครงสร้างนะคะจะเป็นรูปแบบของโครงเหล็กนะคะ ลักษณะจะคล้ายกับหอไอเฟลแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์ค่ะ พาดยาวข้ามแม่น้ำในระยะ 2,467 เมตรนะคะ และมีความสูงเหนือผิวน้ำประมาณ 100 เมตรค่ะ การใช้งานนะคะก็ยังคงใช้งานในปัจจุบันเป็นแบบสะพานปกตินะคะ ที่ให้รถเนี่ยสัญจรข้ามผ่านไปมา นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่ทรงคุณค่าของงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมโดยรถไฟ แล้วก็ล้ำหน้าของวิศวกรรมในยุคสมัยนั้นนะคะ สะพานแห่งนี้จึงได้รับสถานะให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมไปเมื่อปี 2015 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ นับเป็นมรดกโลกลำดับที่ 6 นะคะของสกอตแลนด์ และถัดมาอีกหนึ่งปีนะคะ หลังจากนั้นสะพานก็ได้รับการโหวตให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นได้ยิ่งใหญ่ที่สุดของสกอตแลนด์ในปี 2016 ค่ะ ทั้งหมดนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับสถาปัตยกรรมทั้ง 3 อันที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะหนูนะคะก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ